ต้มยำอีกแล้วละจ้ะ ต้มยำพริกขั่ว พอคั่วพริกได้สีตามต้องการเนาะ เราก็จะใส่น้ำลงไปจ้ะ พอน้ำเดือดเนาะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี้เราชอบใส่หอมไปด้วย ใส่ซุปก้อนด้วยจ้ะ ใส่มะเขือเทศด้วยจ้ะ ใส่เกลือจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะ พอน้ำเดือดเนาะ เราก็ใส่ปลาเก๋าลงไปจ้ะ ใส่กุ้งลงไปจ้ะ มีเห็ดใส่เห็ดเนาะ เห็ดเข็มทอง ชิเมจิ จ้ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบเนาะ ชิมก่อน อืม เยี่ยม เพิ่มความเผ็ดไว้ก่อนจ้ะ เก็บมะนาวเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกนิด นะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ เทใส่เลยจ้า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ว้าว โรยต้นหอม โรยผักชี โอ้โห มาจ้ะ ต้มยำปลา ใส่กุ้งไปสองตัวจ้ะ ต้มยำปลาเก๋าแซ่บซีสของเรา ต่อเน้นๆ ต้มยำบ้านๆรสชาติจัดจ้าน แซ่บๆจ้ะ